เอาสอมมาแล้วครับพี่น้องสอมมาแล้วแต่ว่าก็เหลือ อยู่ประมาณ 80% ครับสภาพ ต้องเปลี่ยนมุมจักหน่อยว่าซั่นเอาที่ขาดเอามาไว้ข้างในอีกก่อน สลับหม่องสลับตำแหน่งกันพี่น้องนี่ครับขาดมุนอุ้ยปุ้ยแล้วล่ะ เอา ก็ต้องได้ซ่อมจักหน่อย ใส่ไปชั่วคราวก่อนพี่น้องใส่ชั่วคราวไปก่อน ลองมาเบิ่งกัน นี่นะพันไว้ก่อนครับผม กำลังม่วนครับพี่น้องเมื่อกี้กำลังถือ สะดุ้งก็มาพังก่อนว่าซั่น นี่แหละครับ มาบาดเพิ่น เอาคือเก่าบ่ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนหม่อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เก่าบ่ หลังจากที่เปลี่ยนมาเรียบร้อยครับผม เอา3 2 1อืดอืดเอาบ่ของได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เอาเข้ามาคือเก่าแล้วพี่น้องเอา คือเก่าครับ อึ๊บ
ปลาน้ำนะ
เอาออกจักหน่อยว่าซั่น
ปลา ปลา
เอาออกก่อน ครับตัดตัวแล้วพี่น้องเอาออกซะว่าซั่นว่า มา <coughs> โอ
กล้ากินไม่ดู
้ยเอามาคือเก่า
มากล้ากินไม่ดู
ขนาด ยกตักยกตักให้พี่น้องยังถือครับบ่ต้องไปรอโดน ปลา ย่านของนะฮะ
โตวัดมือนี่ละโต
แม่งก็ได้ยุ่มไปอีกแล้ว
เราโตบดมือนี่ละ
เอายุ่มแล้วยุ่มอีก เอาฟังผมแบบถืออยู่ เอาโดดด้วยกันกับข้างผมก็ได้ เขาคือกันพี่น้องเขาคือกันไปแล้วครับเอา เขาหลายครับเขาหลายอยู่7-8 ตัว ฟังอีโดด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 เอา ขาดกับเขาคือเก่านั่นละ ขาดกับเขาดีคือเก่าครับ สั่นลงมาไปเขาเกียใหญ่พี่น้อง ว่าอยากลงแต่ในบัดนี้ ปลาเกเดอยู่พุ่น ตัวใหญ่เลยพี่น้องเกือบซ้ำฝ่ามือพุ่นนะครับในกล้องตัวอาจจะน้อยครับพี่น้อง แต่ว่า ตัวมันตัวใหญ่เลยพี่น้องครับผม เบิ่งกันต่อ มา สวดโดดไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้วเหลือจักตัวครับ เหลือหลายอยู่พี่น้องเหลือหลายคือเขานั่นแหละครับ
น้องพอสมบูรณ์บ่ถือ
ย่อบ่สมบูรณ์ปานใด มา โดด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 จังหวะนี้ครับพี่น้องจังหวะนี้ครับโอ้ยปลาขาวเก๋ปลาอย่างเนี้ยพี่น้องเป็นแบบ โอ้ยพี่น้องมึงเอาครับ เกือบเครื่องโลครับพี่น้องจังหวะนี้ครับ เขาครับเขาเนี่ยครับ เอา พูดเลยครับโอ้ยทางบุญกระโดดดีเอาโดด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 เอาโดดโดด เขาดีกันครับทางบุญครับพี่น้องมึงเอา นะครับเอาแต่ว่าสะดุ้งนี่เขาดีกว่ามูครับพี่น้องเอา นี่แหละครับ เขาดีจังสิแหละครับผม เขาดีจังสิแหละ น้ำก็ไหล แห้งอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับก็ต้องตั้งโดนก็ต้องตั้งโดนเขาเจ้าแล้วว่าสั่น ต้องตั้งโดนให้ยุ่งยากครับพี่น้อง คือเก่าครับ บรรยากาศครับผมทางบุญตะวันแหครับ แหเรือแหเพียฝั่งเหนือยกย่อสองขาดักเอาปลากระโดดครับพี่น้อง ดักเอาปลากระโดด เอา อันนี้ก็ เป็นแถวไปแล้วครับผม ยกย่อ ยาวไปเป็นแถวเป็นแถวไปฝั่งข้าง เอา ทำกัน จังได ซ่อมแล้วซ่อมอีกแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> มันพังก็ต้องซ่อมนะครับ นี่ครับ มันขาดหลาย มันขาดตั้งยุ่มไว้แล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ ปลากำลังเขา ไปเบิ่งสะดุ้งคุณก้อนครับพี่น้อง เขาบ่ เหมือนกันครับพี่น้องเดงโดงโดงเดงโดงเดงเดงโดงคือเก่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย อุ้ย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  ปลาขาวเกียตัวนั้นแหม่มันใหญ่คักแท้พี่น้องเบิ่งเอาครับใหญ่แห้งครับผม นะครับ ตัวบักใหญ่เลย เอา เนาะยกอีกแล้วครับยกอีกแล้วยกอีกแล้วยกอีกแล้วอุ้ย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  ฮะ เขาคือเก่า เขาดีเขาดี สั้นออกครับตัวน้อยบ่เอาดอกว่าซั่นว่าขี้คร้านคั่ว ฟังพุ่นกระโดดแล้วฟังพุ่นกระโดดด้วยกันเอ้า โดดด้วยกัน ทางนี้บ่ต้องตั้งโดนว่าซั่นว่าทางนี้บ่ต้องตั้งโดนครับพี่น้อง บ่โดนหรอก บ่เกิน10วิครับ5 ถึง 10วิเท่านั้น5 ถึง 10วิเท่านั้นครับผม เอาเขาบ่มาคือเก่าครับ มาคือเก่า มา สวดบ่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วบ่ต่ำกว่าหาโตครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ เด็กสุบาทเด้อพี่น้องบ่มีบาทฟ้าวครับ แป๊บเดียวในชั่วโมงหนึ่งบ่ต่ำกว่า10โลคิดว่านับยกอยู่พร้อมนะพี่น้อง คนอื่นก็อาจจะโดนๆก็ยกนะครับแต่ว่าหม่องนี้นี่ตั้งโดนบ่ได้ยามมันของใช่ไหม พอ ยกดูแต่ว่ามันก็ยังเข้าอยู่เด้อพี่น้องครับ บ่แม่นว่าบ่เข้านะเข้าสู่บาทนะครับนี่ครับเข้าสู่บาทครับ พุ่นน่ะ บาท4บาท5น่ะบาทบ่เข้าก็ได้ บาทเข้าก็ประมาณครึ่งกิโลได้อยู่ครับ อาจจะบ่ถึงโลครับประมาณครึ่งกิโลอยู่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าถืกหลายครับพี่น้องเอ้า ไปจัก 2-3 จังหวะพี่น้องก่อนจะอำลาพระจากพี่น้องไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับยกข้าวเดียวครับพี่น้อง เพิ่งจะลงมานะครับทีมงานจากเกษตรสมบูรณ์นะครับจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง หม่องนี้ไผไม่อยู่ก็ได้ว่าซั่นว่า บ่ต้องว่าย่านบ่ได้นะครับนี่ครับ แม่นว่าบ่โดดกับเขาเก่านะพวกปลาขาวเก๋มันบ่โดดเด้อพี่น้องนะปลาขาวเก๋นะครับ ปลากระมังนะครับบ่โดดนะพี่น้องแต่ว่า ปลาขาวสวยนี่จะโดดอยู่นะครับ สะดุ้งอื่นก็ได้อยู่ครับแต่ว่าก็บ่หนาแน่นคือจังสะดุ้งนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ถือผู้บ่นะครับหมายใดหม่องใดได้หม่องผู้ใดหม่องอยู่หม่องดีก็ได้จังซี่ล่ะครับพี่น้องหาอยู่หากินครับได้หม่องหมานครับถือจังซี่ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับผม ยกจังใดก็เข้าครับ ถือว่าเข้าคักเข้าดีนะครับสุดยอดเลยพี่น้องเอ้า ก็ขอบคุณ FC ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับฝากแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อเอาจังหวะสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุด เขาคือเก่าครับผมนี่แหละครับ ท้ายจังไดก็ถือกันล่ะพี่น้องท้ายเบิดมือก็ถือเบิดมือพี่น้องต้องไปท้ายผู้ใหม่นำ เดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจเอา จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ